สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลของเราตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ และในวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ 24 เมษายน 2566 วันนี้ก็ได้รถมาคันหนึ่งนะฮะที่เตรียมการส่งมอบช่วงสิ้นเดือนเลย เดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตถ่ายการตกแต่งของรถคันนี้นะครับ ก็เตรียมปล่อยสิ้นเดือนเลย ไปดูกันนะครับว่าคันที่จะปล่อยในวันที่1นะฮะ1พฤษภานะครับ เป็นรุ่นไหนสีไหนนะครับ ไปดูกันครับผม ก็จะเป็นเจ้าคันนี้ครับ 4 ประตู Highlander 1.9 X Series คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ รุ่นท็อปที่สุดสำหรับรุ่น X Series เลย 999,000 บาทนะฮะสำหรับเกียร์ออโต้ 1 ล้านบาทเนี่ยทอนให้ 1,000 บาท เครื่องยนต์กลไกสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีเท่านั้น ในเรื่องของแรงม้านะฮะก็อยู่ที่ 150 แรงม้า ในเรื่องของภาษีของรถ 4 ประตูของ Isuzu ของเรานะครับ ภาษีรายปีก็จ่ายอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทต่อปีเท่านั้นเอง เพราะว่ารถ 4 ประตูเนี่ยจดทะเบียนเป็นป้ายดำนะฮะ ป้ายรถเก๋งเป็นประเภทเดียวกันเลย จดทะเบียนเหมือนกัน เสียภาษีถูกมากๆเลยสำหรับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีของเรา เตรียมส่งมอบช่วงสิ้นเดือนนะครับ วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 เนี่ยมาถ่ายอัปเดตให้ดูก่อน ตัวฟิล์มตรงนี้นะฮะลูกค้าเลือกเป็น 60% รอบคัน เป็นฟิล์มเซรามิกของไฮคูนะครับ รอบคันบันหน้าเต็ม สเปคของฟิล์มเนี่ยเลือกได้เลย 40 60 80 นะครับ ชอบเข้มชอบหนาก็แจ้งกันมาได้เลย ติดให้ตามความชอบเลย ลักษณะอื่นๆนะฮะก็เหมือนกับทุกคลิปที่ถ่ายมานะครับสำหรับรุ่น X Series กระจังหน้าเป็นแบบ two-tone ดำแดงนะครับล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว เป็นแบบดำเงานะครับ Piano Black เนี่ยดำเงาแบบนี้ 18 นิ้ว ขนาดเดียวกับเกรด Z 4 ประตูนะครับสำหรับล้อแม็ก ออปชั่นอื่นๆนะฮะสำหรับรุ่น X Series นี่ก็จัดเต็มเหมือนกันนี่เกียร์ออโต้นะฮะไม่ว่าเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาเนี่ยพวงมาลัยจะมีระบบล็อกความเร็วมาให้เรียบร้อยเลยสำหรับรุ่นยกสูงนะฮะแล้วก็ทั้งแคปทั้ง 4 ประตูเลยมีระบบล็อกความเร็วมาให้สำหรับรุ่น X Series ทุกรุ่นก็จะเป็นการสตาร์ทรถก็จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะฮะ push start เกียร์ออโต้ก็มีเฉพาะ 4 ประตูยกสูงเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น X Series รุ่นอื่นๆก็จะมีเป็นเกียร์ธรรมดาอย่างเดียวเลย อุปกรณ์ภายในนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS ระบบเสริมแรงเบรก EBD ครบเลย นี่สำหรับเกียร์ออโต้ของเรานะครับก็จะมีฟังก์ชันขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาให้เลือกเล่นการใช้งานได้เลย หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับโทรศัพท์ได้ทั้ง 2 ระบบเลย Android iOS นะฮะ ภายในนี่ก็จะออกโทนสีดำให้ทั้งหมดเลย สำหรับภายในของรุ่น X Series ก็จะเป็นเบาะหนังมาให้เลยนะครับสำหรับรุ่นยกสูง ไม่ว่าจะเป็นแคปเป็น 4 ประตูเป็นเบาะหนังให้หมดเลย เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเกรดพิเศษนะครับเป็นแบบคูลแม็กนี่ลดการสะสมของความร้อน สวยๆเลยการตกแต่ง ของลูกค้าท่านนี้ก็จะเน้นเป็นแบบเดิมๆนะฮะ ขับขี่สไตล์เดิมๆรุ่นเกียร์ออโต้ก็ถือว่าท็อปที่สุดละ ด้านหลังก็เหมือนเกรด Z เลยนี่มีช่องแอร์ทางด้านตอนหลังมาให้ นะครับพร้อมช่องเสียบ USB เนี่ยฝ้าหลังคาเพดานตรงนี้นะครับก็จะเน้นเป็นโทนสีดำให้ทั้งหมดเลย พวกชุดพวกนี้นะครับพวก sport bar เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเรียบร้อยละ สเกิร์ตนี่มีทางด้านหลังนิดหน่อย สติกเกอร์ตรงนี้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ถามมานะฮะว่าสติกเกอร์ตรงนี้ลอกออกได้ไหม ต้องบอกตรงนี้เลยลอกออกได้นะครับแต่ว่าแนะนำนะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบสติกเกอร์นะฮะก็สามารถลอกออกได้แต่ว่าแนะนำให้ลอกออกตั้งแต่รับรถไปใหม่ๆนะครับ หรือว่าจะไปลอกที่บ้านหรือว่าจะทิ้งระยะเวลาไปสักแป๊บหนึ่งไม่แนะนำให้ทิ้งไว้นานนะครับถ้าลูกค้าจะลอกสติกเกอร์ตัวนี้เพราะว่า เวลา เราใช้งานไปนานๆนะครับสีรถเนี่ยเราโดนแดด เวลาเราไปลอกสติกเกอร์ออกตัวเนี้ย สีที่อยู่ด้านหลังสติกเกอร์ตัวเนี้ยมันอาจจะเพี้ยนนะฮะสีก็อาจจะไม่เหมือนเพราะว่าตัวรถเนี่ยโดนแดดมา นานนะครับสำหรับลูกค้าที่ทิ้งไว้นานๆเนี่ยเดี๋ยวสีมันจะเพี้ยนไม่ใช่อะไรหรอกครับ เนี่ยลอกออกได้เพราะว่าเป็นสติกเกอร์แปะเฉยๆ นี่สำหรับลูกค้าที่ชอบรุ่นนี้นะครับ X Series Gear Auto โปรโมชั่น เงินดาวเริ่มต้นสำหรับรถรุ่นนี้เกียร์ออโต้ X Series เนี่ยเริ่มต้นที่ดาว 49,000 บาท ค่างวดก็จะผ่อนอยู่ตกประมาณเดือนละ 13,000 นะครับจำนวน 84 งวดเพราะว่าราคารถเขาค่อนข้างจะสูงนะครับใช้เงินดาวน้อยค่างวดจะสูงหน่อย ก็ยังไงก็ถ้า2คนผัวเมียนะครับ เงินเดือนรายได้สักคนละ 15,000 เนี่ยก็ผ่านแล้วครับ2คนผัวเมียรับ 30,000 เนี่ยก็สามารถทำสินเชื่อผ่านง่ายๆแล้ว แต่ก็ถ้าอยากแนะนำนะครับก็ดาวเยอะๆไว้นะครับค่างวดเราก็จะได้ถูกลงนะฮะ โอเคเดี๋ยววันปล่อยรถนะครับมาถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถคันนี้ให้รับชมกันอีก สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม